ท่านเป็นอภิสิทธิ์ของประเทศไทยที่จะพาประเทศไทยรุ่งเรืองนะ สวัสดีครับ นายแพทย์สมนึกศิริพานทองนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางการแพทย์ของกัญจรักษาคลินิก ซึ่งเป็นคลินิกภาคเอกชนรายแรกนะครับ ที่เราเปิดเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์ โดยนำกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายมาจากทางวิสาหกิจชุมชน ที่ปลูกกัญชาร่วมกับทางมหาวิทยาลัย และเราขึ้นทะเบียนโดยที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาให้เป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดประเภทที่ห้า ก็คือกัญชาทางการแพทย์ได้ เรามีผู้เชี่ยวชาญประจำเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ การเปิดกัญชาทางการแพทย์นั้นครับเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากเนื่องจากปัจจุบันนี้เราก็เห็นเลยนะครับว่าเมื่อเกิดโรคระบาดใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยประเทศที่เป็นผู้นำแม้แต่ประเทศเขาเองก็ยังทุลักทุเลอยู่เลยเลยครับในการที่จะสู้กับโรคต่างๆนะครับรวมทั้งสังคมผู้สูงวัยที่มากขึ้นป่วยด้วยมะเร็งเบาหวานปาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ปรากฏว่าการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยถึงทางตันแล้วนะครับ แต่ว่าสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือกัญชากัญชง กระท่อมหรือว่าแม้แต่เห็ดเมาใบโคคาหรือฝิ่นนี้เป็นพืชสมุนไพรซึ่งอยู่ใน Narcotic List ของสหประชาชาติ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียนะครับในประชากร สี่พัน ล้านคนเท่านั้น ซึ่งรัฐบาลไทยได้แก้กฎหมายตามหลักเกณฑ์ของสหประชาชาติทำให้แพทย์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ทันตแพทย์เภสัชกรรมแพทย์พื้นบ้านและสัตวแพทย์เนี่ยสามารถได้รับอภิสิทธิ์เป็นผู้ประกอบวิชาชีพประเทศเดียวในเอเชียเลยนะครับที่สามารถสั่งยาวิเศษนี้ได้ แต่ว่าการสั่งยานั้นต้องเป็นไปตามมาตรฐานสองอย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือมาตรฐานเรื่องการ control narcotic drug ของ เอ็น ซี บี หรือสหประชาชาติอันที่สองนะครับจะต้องเป็นไปตามระเบียบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานนานาชาติที่จะใช้กัญชานะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะครับว่าประเทศไทยเมื่อเสร็จสิ้นโควิดแล้วเนี่ยเราจะฟื้นด้วยอะไรสังคมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับว่าการลงทุนที่สำคัญที่สุดก็คือการลงทุนด้านสุขภาพและสุขภาพท่านจะดีได้สำหรับโลกสมัยใหม่นั้นถ้าท่านเชื่อว่ายาแผนปัจจุบันหรือวัคซีนจะแก้ปัญหาได้ทุกคนก็ยอมรับแล้วว่าเราต้องอยู่กับโควิดอีกอาจจะหลายๆปีรวมทั้งวัคซีนก็ไม่ได้ช่วยป้องกันโรคนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นโรคแล้วท่านอาจจะไม่เสียชีวิตเพราะมีภูมิต้านทานแต่เชื่อไหมครับว่าวัฒนธรรมประเทศไทยซึ่งเรารู้จากวิธีใช้กัญชาใช้กระท่อมมาตั้งแต่สามร้อยปีที่แล้วเรารู้ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์และเราเชื่อว่าคำตอบที่จะท้าทายวงการแพทย์ตะวันตก ก็คือการเป็นคลินิกกัญชาและกระท่อมทางการแพทย์ก็เลยเชิญชวนทุกท่านนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ได้รับอภิสิทธิ์ชนท่านเป็นอภิสิทธิ์ของประเทศไทยที่จะพาประเทศไทยรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆและหวังว่าจะมีคนทำอะไรให้ประเทศไทยดีขึ้นเพราะคนที่จะทำให้ดีขึ้นก็คือท่านเองครับ